สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนภาษาจากเพลง Super Valentine เนาะ เพราะยังไงก็ตามนะคะ เพลงนี้ทุกคนจะต้องได้ฟังอีกประมาณหลายรอบแน่นอนในช่วงนี้ เพราะว่าเห็นในเน็ตเต็มไปหมดเลยนะ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็มันจะดังอยู่แล้วก็มาสอนละกันจะได้รู้นะคะว่าประโยคพวกนี้เนี่ยจริงๆเป็นประโยคพื้นฐานที่ไม่ยากเลยนะคะ แค่ใช้การแนะนำตัวนะคะ แล้วก็บอกว่าเรามากับใครเนี่ยโดยจะมาสอนเป็น 3 ภาษานะคะ ในวิดีโอเดียวมีภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนจะพูดยังไงบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ ท่อนบนเหมือนกันหมดเลยนะ ที่จะบอกว่า เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจน นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่น แล้วก็โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบ พูดเป็นภาษาเกาหลียังไงบ้างนะคะ เราเริ่มจากภาษาเกาหลีก่อนนะคะ การบอกชื่อนะคะ
제 이름은 쭈쭈쭈입니다.
<laughs> จุดจุดจุด
쭈쭈 쭈 이에요, 예요.
โอเคนะคะคำว่าเชก็แปลว่าของฉันนะคะ แล้วก็อีรึมแปลว่าชื่อ 입니다นะคะ มาจาก verb 이다หมายถึงคือ ชื่อของฉันคืออะไรนะคะ นี่เป็นรูป입니다จะเป็นรูปสุภาพมากกว่านะคะ จะผ่านรูปโยนะคะ ก็ใช้เป็น 이에요 หรือ 예요 วิธีการใช้ 이에요 ใช้กับชื่อที่มีตัวสะกด แล้วก็ 예요 ใช้กับชื่อที่ไม่มีตัวสะกดลงท้ายนะคะ ลองมาดูกันค่ะ ชื่อคนนี้ชื่อเจนใช่ไหมคะ เจน หนูชื่อเจน
제 이름은 제인입니다. 제 이름은 제인이에요.
ต่อมาชื่อนุ่นนะคะ หนูชื่อนุ่น
제 이름은 눈입니다. 제 이름은 눈이에요.
หนูชื่อโบ
제 이름은 보우입니다. 제 이름은 보우예요.
สังเกตนะคะว่าเจนกับนุ่นชื่อเขามีนอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ชื่อนี้ก็ต้องใช้เป็น 이에요 แต่ชื่อโบไม่มีตัวสะกดก็ใช้เป็นโบเยโย อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะบอกว่ามากับใครบ้างนะคะ มีมากัน2คนใช่ไหม เป็นเราแทนด้วย A กับ B ก่อนนะคะ
저는 A랑 B랑 같이 왔어요.
ชอนึงก็คือฉันใช่ไหมคะ A รังหรือ e รังนะคะ แปลว่ากับ วิธีการใช้นะคะ e ใช้กับคำนามที่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่รังได้เลยนะคะ คัตชิแปลว่าด้วยกัน แล้วก็วัตซอโยมาจากคำกริยาโอดา พันเป็นวัตซอโยคือเป็นรูปอดีตนะคะ คือมาแล้ว มากับ A และ B นะคะ ลองมาดูกันนะคะ มากับนุ่นและก็มากับโบ
저는 눈이랑 보우랑 같이 왔어요.
สังเกตว่านุ่นมีตัวสะกดต้องเป็นนุ่นอีรัง โบไม่มีตัวสะกดก็เป็นโบรังคาชีวัตซอยโดูอีกรอบนะคะ มากับเจนและก็มากับโบ มากับเจน และก็มากับโบ
저는 제인이랑 보랑 같이 왔어요.
อีกประโยคนึงนะคะ มากับนุ่น และก็มากับเจน
저는 눈이랑 제인이랑 같이 왔어요.
โอเคนะคะ นี่ก็เป็นภาษาเกาหลีจบไปแล้วนะคะ ให้ลองมาดูภาษาอังกฤษบ้าง จะบอกชื่ออะไรสักอย่างนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้เป็น my name is นะคะ เช่น my name is Jane, my name is Nun, my name is Bo จะบอกว่ามากับใครนะคะ ก็คือ I came with แล้วก็เป็นชื่อสองคนตามด้วย and เช่น I came with Nun and Bo, I came with Jane and Bo แบบนี้นะคะ ภาษาจีนก็เป็น 我叫คำว่าเจียวนะคะ จริงๆแปลว่าเรียก 我แปลว่าฉัน ฉันเรียกว่าอะไรก็คือชื่อของฉันคืออะไรนั่นเองนะคะ我叫 Jane 我叫นุ่น我叫โบแบบนี้นะคะ ส่วนจะบอกว่ามากับใครบ้าง ก็ใช้คำว่า我跟 A คำนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบไต้หวันจะออกเสียงว่าห่านห่าน แต่ถ้าเป็นแบบจีนแผ่นดินใหญ่จะออกเสียงว่าเหอนะคะ B 一起来一起แปลว่าด้วยกัน หลายแปลว่ามานะคะโอเค เกินจุดจุดจุดห้าจุดจุดก็คือมากับใครนะคะ มากับอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูตัวอย่างนะคะ มากับนุ่นและก็มากับโบ เกินนุ่นฮั่นโบอีฉีหลาย แบบนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอวันนี้นะคะ เราไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบา
바이 바이.
ย